อำนาจการเมืองท้องถิ่นและวัด เรื่องไม่ได้จบแค่แผนธุรกิจในวัดดั้งเดิม มีการโยงกับอิทธิพลทางการเมืองท้องถิ่นและการเล่นเกมของคนที่อยู่เหนือเกมอีกต่อหนึ่ง ดังนั้นซีซั่นสองจึงมีโอกาสสูงที่จะขยายขอบเขตจากแค่เรื่องวัดให้เป็นโครงข่ายอำนาจใหญ่ขึ้น สี่ ผลจากการเลือกและการตกลงใจ ปลายซีซั่นหนึ่งทิ้งไว้ว่าตัวละครต้องเจอการตัดสินใจที่หนักรวมถึงการเปิดเผยความลับว่ามากว่าแผนของพวกเขา ดังนั้นรีวิวชี้ว่าซีซั่นต่อไปจะจังหวะวิกฤตมากขึ้น ตัวละครจะอยู่บนขอบเวทั้งศีลธรรมและกฎหมาย จุดที่น่าสังเกตและวิเคราะห์สำหรับซีซั่นสอง ตัวละครหลัก วิน จากผู้ประกอบการกลายเป็นผู้เล่นในเกมใหญ่มากขึ้น ตามคาดการณ์เขาอาจเลือกเส้นทางเงินและอำนาจมากขึ้นและอาจจะกลายเป็นผู้ร้าย หรือผู้ควบคุมแบบไม่ตั้งใจ เกมดำเนินการภายใต้แรงกดดันทั้งครอบครัวและอิทธิพล อาจถูกบีบให้ร่วมงานกับฝ่ายที่เคยเป็นคู่แข่งศัตรู เดียมีโอกาสสูงในการเป็นตัวแทนของศีลธรรมหรือถอนตัวจากเกม รีวิวชี้ว่าเธออาจเลือกทางออกที่ต่างออกไป พระดล ตัวละครที่ดูเหมือนกลางระหว่างศรัทธาและอำนาจ เขาอาจกลายเป็นจุดศูนย์กลางของการเปลี่ยนแปลงดิจิตอลมอฟเฟียคีสโครงเรื่องที่อาจเกิดขึ้น การเปิดเผยเครือข่ายอำนาจหลังวัด ซีซั่นสองควรจะขยายจากเรื่องเล็กๆไปยังขบวนการใหญ่ขึ้น ตามคาดการณ์ การเลือกข้าง Allegiances เศร้าตัวละครอาจถูกทดสอบว่าจะอยู่ฝ่ายไหน พวกที่ใช้ศรัทธาเพื่อแสวงหาเงิน หรือพวกที่พยายามฟื้นศรัทธาแท้จริง ผลลัพธ์ของการกระทำ เรื่องราวไม่ใช่แค่การขึ้นแต่คือตกและถูกจับหรือหลุดภัย มีแรงกดดันจากตำรวจ อำนาจรัฐศรัทธาชนเน็ตหนี้ทางใจเศร้านอกจากหนี้สินทางการเงินยังมีหนี้ทางศรัทธาหนี้ทางจิตใจ ผลจากการเลือกที่จะตามมามากขึ้น จุดเด่นที่ทำให้ซีรีส์นี้น่าสนใจ การตั้งไอเดียที่ค่อนข้างแหวกแนวสำหรับซีรีส์ไทย นำเสนอเรื่องศรัทธาวัดพุทธศาสนาในแง่มุมเกมธุรกิจ บทที่มีความซับซ้อนด้านตัวละครทำให้เราไม่ใช่แค่เชียร์หรือเกลียดแต่เข้าใจแรงจูงใจของพวกเขา ความเรียวของบริบท เรื่องเกิดในระบบไทยมีทั้งวัดและนักการเมืองท้องถิ่น และคนธรรมดาทำให้ผู้ชมไทยเชื่อมโยงได้ดี การชมแล้วตั้งคำถาม ซีรีส์ไม่ได้ให้คำตอบชัดเจนทั้งหมดแต่กระตุ้นให้เราคิด ซึ่งเหมาะกับคนที่อยากได้มากกว่าแค่ความบันเทิง จุดที่อาจเป็นข้อวิจารณ์ต้องระวัง แม้บทบาทจะลึกแต่วิธีเล่าอาจหนักหรือซับซ้อนสำหรับผู้ชมที่อยากได้อะไรเบาๆ มีผู้วิจารณ์ว่า slow pace เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับศาสนาและการเมืองอาจสร้างความรู้สึกไวต่อบางกลุ่ม ผู้ชมควรเปิดใจและพร้อมรับการตั้งคำถาม หากซีซั่นสองขยายขนาดใหญ่เกินไปอาจสูญเสียความใกล้ชิดกับตัวละครได้